ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับพี่กดช่อง NNK Channel นะครับผมวันนี้ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมกลางคืนซะด้วยนะครับผมแม่พี่กดดันสั่ง เขาเรียกว่า ชั้นนะครับผมชั้นอเนกประสงค์มาเราจะมาประกอบชั้นกันเลยดูว่า จะประกอบได้เหมือนตามที่เขาเขียนในรูปมาหรือเปล่านะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็ทำการแกะนะครับผมรื้อก่อนเลยนี่ครับรื้อเลย นี่ครับผมเขาก็จะมีอันนี้มาให้1ชิ้นนะครับ2 ชิ้น
นั่นคือข้างๆมันใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีตัวนี้มาให้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 4 5 5 ชิ้นนะครับผม
หก
แล้วก็มีแผ่นรองมาให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ
นี่ขั้นตอนแรกเราต้องดู
นี่นะ ใส่เลยครับ ดูซิว่าเราจะประกอบ <laughs> เป็นรูปเป็นร่างหรือเปล่านะผมไม่เคยประกอบเหมือนกันนะ นี่ครับผมอันเนี้ยเขามีมาให้เยอะเลยนะครับผมดูได้เลยมีตะปูมาให้ด้วยนะ เราทำการใส่
ตะปูเขาไว้ทำไม
เอาตะปูก็ไว้ตีสิครับ ตะปูเนี่ยใช้ไม่ได้นะผม บอกไว้เลย
ทำไมอ่ะ
เวลาใช้ไปซื้อ M100 ไปซื้อน้ำแข็งนะไม่ยอมไปนะครับนอนนิ่ง
มันคนละเรื่องแล้วมั้งพี่กด
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ไล่ต่อมา ทำไปทำมาก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผม อันนี้เสร็จแล้วเราแยกไว้ก่อน เราทำการวางใหม่ ตีใหม่นะครับ
ทำเหมือนเดิม
ใช่ <coughs> รู้สึกช่วงนี้ต้องลดน้ำหนักนะครับผม
อมไม่ได้
ติดนะครับ
แดกเยอะไง สายแดกอะ จะเหลือบ้างไหมเนี่ย เยอะขนาดนั้น
ไม่น่าจะเหลือนะเขาน่าจะให้มาพอดีนะครับ ก็นี่นะผมน็อตอันนี้นะครับผมเขาให้ใส่มาแบบนี้นะครับผมนี่ลักษณะนี้ใส่ไว้ทำไมเดี๋ยวมาดูครับแต่ตอนนี้ขอเวลาใส่แป๊บนึง รู้สึกยิ่งนั่งยิ่งแน่นครับ
นั่งบนโต๊ะ
นี่นะผมก็ไอที่มาเป็นแท่งๆเพื่ออะไรนะผมเพื่อมารับกับตัวนี้เอง
ไหนไหนไหนขอดูรูหน่อยสิ
นี่มันจะมีรูมาแบบนี้
อ๋อ
แย่เข้าไปเลยครับ
เดี๋ยวเข้าไปในรูได้เลย
แล้วเราจะมีตัวนี้นะครับผม
ไหนแม่แม่
นี่เห็นไหมเห็นไหม
อะไร
มันคือตัวอะไรอะพี่กด
ตัวล็อกของน็อตครับ สว่านยิงเลย
อ๋อ
นี่ไงอยู่แล้วแค่นี้เอง
อ๋ออยู่แล้วเหรอ
ใช่
อืมที่บ้านไปปี
เออ
นี่ครับอยู่กึกเห็นไหม
โอ้มี
เออ
นี้เนี่ย
นี่นะเห็นไหม มาแล้วครับทุกคนคันนี้สว่านที่กดจะใช้ไม่ได้นะครับผมเราก็จะใช้แค่ หัวเขานะ
อ๋อหัวขัน นะคะก็มือหมุนเอา
อันนี้เราก็ไม่ต้องตกใจนะผมมันจะมาช่วงแบบนี้นะครับผม
ยังไงพี่กด
นี่ดู
อ๋อมันจะนี่เลย
เห็นไหม ก็อาจจะใช้ค้อนคุยเขานิดนึงนะครับผม ยังไม่ต้องตกใจนะผมมีไม้อัดมาให้1 ล้านนะครับผม1 ล้าน 1 ล้าน
ขวางนี่ขวางนี่
1 ล้านนะครับผม
ดูลายข้างใน
เราจะรูลายจากข้างในนะครับผม นี่ลายมันก็จะเป็นแบบนี้
ทำไมเราไปแอบตูดเขาทำไม ไปแอบตูดปรากฏทำไมอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
อีกแผ่นนึง
เห็นไหมดูซิว่ามันจบตรงไหนนะครับนี่
เสร็จแล้ว ค่อยๆค่อยๆประคองแล้วเราตอนนี้เราต้องทำไง
ตะปูครับ
ตอกตะปูนะคะพี่กดก็จะทำการตอกตะปู
อย่าเพิ่งยัง
แค่นี้ก่อนยึดไว้ก่อนยึดไว้ก่อน ตอกนะคะ ตอกยึดไว้ก่อนนะคะเวลานั้นค่อยมาเก็บอีกรอบนึงนะคะ
ใช่
นะคะต่อไปพี่กดก็จะไล่เก็บนะคะอีกมุมอีกด้านหนึ่งที่เรายังไม่ได้ตอกนะคะ
น้องทัดเข้าไปทำไมเล่นอะไรปู่
ถ้าเก็บสี่มุมเสร็จก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
ทำไมตะปูมันเหลือเยอะจังเขาให้ตอกตรงนี้อีกเปล่าเนี่ย
เอามาเผื่อ
ฮะ
ใช่ครับ
ไง
อ๋อเผื่อตะปูหายเหรอ เออนั่นแหละเขาให้น่าจะให้ตอกตรงกลางด้วยนะพี่นุ้ยคิดว่า
อะไรนะ
พี่กดก็ไล่ตอกตรงกลางนะคะนี่
ก็ครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ชอบคลิปในการประกอบชั้นตอนกลางคืนแบบนี้นะครับผม ก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมไปกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดติดตามให้กับพี่กดด้วยนะครับผมในช่อง NNKChannel นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย